จบจบ
ใครนายนี่ใครชื่ออะไร
จากข้างบนครับ
หนังข้างบนชื่ออะไร
ผมก็รับมาเป็นทอดๆอยู่ครับ
บอกมา ปัญหลังห้ามเหมือนกันนะห้ามให้พูด
เดี๋ยวผมจะไปนำเรียนผู้บัญชาผมก่อน
មានទូរស័ព្ទ បងទូរស័ព្ទ មិញបង
ห้ามเหมือนกันห้ามห้ามเหมือนกัน
ผมจะไปนำเรียนผู้บัญชาผมก่อนครับ
เออ ก็บอกงั้นนะ ห้ามห้ามเหมือนกัน
เดี๋ยวผมต้องนำเรียนผู้บัญชาผมด้วยเหมือนกันครับ
เออ ใช่ไหม ใครกันผมมาสั่งให้มีปัญหา
អឺមិនឲ្យបងណាមិន
ผู้ไอ้นั่นนี่นะให้ขอให้เพลงไทยมา โชว์นั่นก็ได้โชว์เลย นะ โดยเคลียร์อับเตาเจ้านายนะ
เดี๋ยวผมบอกครับผมผมผม
เออบอกแล้วบอกบอกบอกแล้ว
ผมผมก็นำเรียนตามตรงนี่ผมของผมเลยครับ
อืม
ตอนนายผมก็
ห้าม
អឺមកឃើញទូរស័ព្ទទេ
มีปัญหา
ទូរស័ព្ទមិញក៏ឲ្យថតមិញ
ใช่วันนั้นมามามาร้องเพลงมาอะไรกันว่าใช่เป็นไทย
បាទ អូ
เป็นเมียหรือเป็นหมา คนเหรอ
คน
อ่าคนร้องได้นี่ก็ร้องได้
พอนายผมไม่ให้ปฏิบัติเนาะผมก็ต้องทำตาม
อืม ก็ทำตามเหมือนกันพวกมึงเนี่ยทุกคนเนี่ย
ตามตาม
สั่งห้ามนะ คนไทยมาห้ามยุ่ง
ผมไม่ได้สั่งห้ามผมทำตามวงชาผมที่ให้เขาโทรมา
อ่าก็ผมก็สั่งให้ลูกน้องผมเหมือนกันเนี่ยเออ
ผมไม่ทำผมก็ผิดเนาะ
ไทยมาก็ห้ามนะ
กราบสวัสดีครับทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเด้อ พอดีบ่าวแจ๊บนั่งพักเที่ยงอยู่เนาะทุกคนเนาะ ออกมากินข้าว เลื่อน วิดีโอเลื่อน TikTok ไปมาเห็นคลิปโอคลิปนี้เนาะทุกคนเนาะ อ่าจากช่องข่าวสด ขออนุญาตเพื่อนนำ แล้วก็เลื่อนมาอีกจุดหนึ่งก็เห็นของอ่า คุณ ก็เรียกคุณเลยนะ ธัญรัตน์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับผม ก็เห็นพูดถึงเรื่องนี้ แต่เรื่องราวน่าจะผ่านไป สองสาม วันแล้วเนาะ อันนี้ผมไม่ขอไปก้าวก่ายหรือว่าไป อ่า พูดถึง ในเรื่องของอ่า อะไรก็แล้วแต่เนาะที่มีปัญหากัน ผมไม่ไปพูดถึงแล้วกันแต่ผมอยากมาชื่นชมเจ้าหน้าที่ไทยเนาะ ที่ ผมให้หลักการปฏิบัติเนาะ ความเป็นสากล ความมีระเบียบวินัยแล้วก็ เรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่ แตกต่าง ในหลักปฏิบัติที่แตกต่างเนาะเห็นเท่าที่เห็นเนาะ ก็ มีความแตกต่างกันมากเนาะ อีกคนนึง นี่ใส่อารมณ์มาแบบ เต็มเลยนะ ทั้งชี้ไม้ชี้มือเนาะ พูดจาเหมือนข่มขู่ด้วยแต่ว่าอีกฝ่าย พูดจาแบบอ่อนน้อมถ่อมตน แล้วก็ พูดด้วยเหตุผล ด้วยหลักการ แล้วก็ความเป็นผู้ใหญ่ความเป็นผู้นำอย่างนี้เลยนะเห็นแล้วโอ้มัน บางที ความเป็นประเทศไทยนี่ก็น่าเห็นใจไม่น้อยเหมือนกันนะ ด้วยความที่ยืนอยู่ที่สูง แล้วก็เป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติตัวต่างๆก็ทำให้ต้องมีความระมัดระวัง และอีกทั้งผมว่านั้นน่าจะเป็นเรื่องของนิสัยใจคอด้วยเนาะ ด้วยการปฏิบัติของคนไทยที่มีมานาน วิธีคิด และก็วิธีการต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะให้เกียรติคนอื่น แล้วก็ไม่ไปก้าวก่ายผู้อื่นเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นความแตกต่างระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ของสองฝ่ายชัดเจนมากนะ ถ้าผมดูเนาะผมไม่สามารถวิเคราะห์ได้ว่าอะไรเป็นอะไรนะทุกคนเนาะ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกอะผมขอชื่นชมเจ้าหน้าที่ไทยที่ทำอะไรก็แล้วแต่ เราจะเห็นหลักการหลักคิดรูปแบบที่น่าชื่นชมเสมอนะ ผมว่าน่าชื่นชมเสมอ เพราะไม่เคยเลยที่จะไปพูดจาไม่ดีให้กับคนอื่นก่อนเนาะ นอกเหนือจากการปฏิบัติหน้าที่ การทำหน้าที่ของตัวเองเนาะให้เต็มที่ ที่เหลือก็พูดคุยกันอย่างสันติอย่างลูกผู้ชาย อย่างหลักมนุษยธรรม พูดคุยให้เกียรติเคารพซึ่งกันและกัน ไม่ว่าคนอื่นจะไม่เคารพ แต่ก็ยังให้เกียรติยังเคารพต่อผู้อื่นอย่างเงี้ย ผมว่าผมไม่แปลกใจเลยที่ประเทศไทยนานาชาติถึงชื่นชมและก็ยอมรับ รวมถึงลูกหลานเด็กๆถึงได้นิสัยเหล่านี้เนาะ ได้ความอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตน รวมถึงความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเนาะ จริงๆแล้วคือความงดงามทางด้านจิตใจนี่มันมันก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้ประเทศชาตินั้นน่าอยู่เนาะทำให้คนรักทำให้ผู้คนหลงรักชื่นชอบนะชื่นชมนะผมว่าเนาะถ้าเกิดเราพูดจาแบบมึงกูกูที่แบบด้วยอารมณ์เนาะด้วยจังหวะเวลาต่างๆที่มันไม่เหมาะสมไม่เหมาะไม่ควรเนาะนี่คนดูนี่เบื่อหน่ายได้เลยนะเบื่อหน่ายได้เลยนะเออที่ผมเห็นเห็นแล้วโอ้การปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ไทยนี่ไม่ว่าจะเป็นสาขาอาชีพใดก็แล้วแต่เนาะล้วนแล้วแต่มีการพิจารณาใช้ดุลพินิจและก็หลักความคิดที่ละเอียดอ่อนรวมถึงความอดทนความอดกลั้นความเป็นสุภาพบุรุษเนาะถ้าเป็นผู้ชายก็ และก็รวมถึงความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นก่อน ในด้านวุฒิภาวะทางอารมณ์นี่ก็ชัดเจนอยู่แล้วเนาะ จริงๆแล้วนะ คนที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ย วุฒิภาวะทางอารมณ์จะต้องสำคัญมากในการควบคุมเนาะ มันอาจจะเกิดเหตุปะทะคารมหรืออารมณ์ซึ่งหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ ถ้าการไม่ควบคุม การควบคุมอารมณ์ไม่ได้เนี่ย เหตุอาจจะบานปลายได้เนาะ เพราะฉะนั้นความเป็นผู้ใหญ่วุฒิภาวะทางอารมณ์เป็นสิ่งที่สำคัญควบคุมทุกอย่างทุกจังหวะของความรู้สึกเนาะ ทำให้เหตุการณ์ผมว่าก็จบลงด้วยดีนะ ได้ข่าวว่าไกล่เกลี่ยเคลียร์กันได้แบบค่อนข้างที่จะลงตัว ผมว่าเพราะประเทศไทย เพราะคนไทยเนาะ เพราะเจ้าหน้าที่ไทยที่ทำหน้าที่ ผู้ที่มีความรู้ ผู้ที่มีความสามารถ ผู้ที่ควบคุมอารมณ์ แล้วก็สถานการณ์ ด้วยจังหวะ ด้วยอารมณ์ ด้วยความคิด ด้วยการปฏิบัติ ทำให้เหตุการณ์ต่างๆก็จบลงด้วยดีนะ ได้ ได้ข่าวว่าอย่างนี้นะคนเนาะ จบลงด้วยดี ถ้าเกิดว่า ประเทศไทยหรือว่าคนไทยหรือเจ้าหน้าที่ไทยเนี่ย ลองมีอารมณ์แบบฝ่ายตรงข้ามเนาะ ผมว่าเรื่องราวไม่น่าจะจบแบบนี้ ไม่น่าจบแบบนี้ ถ้าอารมณ์แบบนั้น ก็คือมาไม่ได้มีเหตุผล มาด้วยอารมณ์ ด้วยความรู้สึกล้วนๆแบบอารมณ์ที่แบบว่าโกรธ โมโห ไม่พอใจเนาะ อยากได้ใจตัวเองแบบนั้นนะ โอ้โห เรื่องราวใหญ่โตแน่นอนเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วผมถึงเอ่ยชื่นชมเนาะ ก็อย่างที่ผมเห็นเนาะ หลายครั้ง แต่ผมเชื่อมั่นในหลักการของคนไทยของเจ้าหน้าที่ไทยนะทุกคนเนาะ ที่ประเทศไทยสถาพรมาถึงทุกวันนี้ก็มั่นคงมาทุกวันนี้ก็เพราะว่าคนไทยเจ้าหน้าที่ไทยที่มีหลักคิดมีวิธีปฏิบัติที่ดี และก็เก่งอย่างชาญฉลาดครับผม เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเห็นสิ่งที่ผมฟังมองเข้าไปก็ถ้าอารมณ์คนทั่วไปมันมันจัดการยากเหมือนกันนะทุกคน ถ้าไม่ได้ฝึกมา ถ้าไม่ได้เรียนรู้มา จัดการกับความรู้สึกที่จะไม่ให้โกรธได้ยากเหมือนกันนะ ถ้าอีกฝั่งฝ่ายตรงข้าม อ่า มีอารมณ์มาแบบเต็มๆแบบนั้นนะ มีอารมณ์มาเต็มๆ แล้วก็มี มีวิธีการที่ปฏิบัติที่ไม่เหมือนกับ อ่า เจ้าหน้าที่ระดับสูงเนาะ การชี้หน้าด่าทอแล้วก็พูดจาแรงๆนะ มันก็ทำให้อีกฝ่ายเกิดอารมณ์เกิดความรู้สึกที่แบบโหร้อนได้เหมือนกันนะทุกคนเนาะ แต่เจ้าหน้าที่ไทยก็จัดการได้ชัดเจนมากครับ จัดการให้ดีทำได้ดีมากๆเลย มันน่าชื่นชมที่สุดนะผมว่า น่าชื่นชมที่สุดนะ ผมไม่เคยมองนะครับว่าเจ้าหน้าที่ไทย อ่า ไม่อยากสู้หรือไม่อะไรเหมือนที่ใครใครใครหลายคนเขาอยากพูด เนาะ หลายคนอยากพูดประชดไปอะไรเงี้ยเนาะ แต่ผมรู้ว่า จังหวะ แล้วก็เวลา กาลเทศะที่เจ้าหน้าที่ไทยมีนั้น ผมว่าจะมีการฝึกฝนกันมามีการเรียนรู้ มีความเข้าใจ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติถึงออกมา ได้ดี ได้น่าชื่นชม สมควรในคำว่าผู้ใหญ่ ในคำว่าผู้ใหญ่ในคำว่าผู้นำที่ผมอยากยกให้เลยนะ อยากยกให้เป็นตัวอย่างเนาะ เรื่องอารมณ์นี่ทุกคนเชื่อว่ามีไม่มีใครไม่มีเนาะผมว่าทุกคนมีอารมณ์โกรธอารมณ์โมโห แต่ว่าการจัดการอ่ะเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยอย่างบ่าวแจ๊บเนี่ยบอกตรงมันก็ แรงมาเราก็อยากจะแรงกลับเนาะ ด่ามาก็อยากด่ากลับอะไรเงี้ย แต่ เจ้าหน้าที่ผู้ที่ได้รับการ ฝึกฝนอบรมอะไรต่างๆมาเนี่ย มันจะแตกต่างออกไปนะทุกคนเนาะ ในสถานการณ์ไหนที่ควบคุมได้มั่นใจว่าควบคุมได้เอาอยู่ก็จะใช้อีกเหตุผลหนึ่งหลักการหนึ่ง สถานการณ์ไหนที่มัน ค่อนข้างรุนแรงหรือว่ามันแตกต่างออกไป ก็ใช้ตามเหตุตามปัจจัยตามหลักการ เนาะ เพราะฉะนั้นผมชื่นชมเจ้าหน้าที่ไทยจริงๆชื่นชมมากๆครับผม ก็คลิปวิดีโอนี้ผมก็มาพูดประมาณนี้ครับทุกคน ผม กราบขอโทษทุกคนเนาะถ้าเกิดผมพูดอะไรที่แบบว่าผิดไปหรือว่า นำเสนออะไรผิดไปเนาะ ก็ผมขอมาชื่นชมเจ้าหน้าที่ไทยและก็วิธีปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ไทยเท่านั้นนะครับทุกคนผมไม่ได้ก้าวก่ายหรือว่าพูดถึงหลักความมั่นคงอะไรต่างๆเหล่านั้นผมไม่รู้เนาะผมไม่รู้แล้วก็ผมอาจจะพูดผิดถ้าพูดไปแต่ผมขอชื่นชมเจ้าหน้าที่ไทยและก็คนไทยทุกคนนะครับผมที่จัดการกับทุกปัญหาได้อย่างเป็นผู้ใหญ่ครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ่าวแจ๊บฝากทุกคนไว้ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ ก็วันนี้บ่าวแจ๊บลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับสบายดีทุกคนทุกคน